สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องโดราเอมอนเดอะมูวี่นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนสูตร TTR นะครับวิ่ง500นะครับ อันนี้ผมปรับแต่งเองหมดทุกอย่างเลยนะครับ คือแบบว่าเองทุกอย่างหมดเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะมีอะไรบ้างนะ แต่คลิปนี้ผมจะไม่เอาไปวิ่งนะครับ เพราะว่ามันจะนาน ก็ประมาณนั้นแหละ แล้วผมก็จะมาแต่งทุกอย่างไว้อันนี้เดิมๆนะ อย่างแรกครับเอาเครื่อง 400,000ก็ได้ครับหรือจะเอาเครื่อง200,000ก็ได้เลยนะครับแล้วแต่ทุกผู้ชมเลยนะครับ ตั้งแต่เลย แล้วก็เอาเป็นโทโบนะครับโทโบเอา200,000ไปเลยครับจัดเต็มเลยครับแล้วก็ส่วนที่เหลือก็แบบว่าซื้อตั้งแต่ล้อแบบนักแข่งนะให้ถึงตรงนี้เลยซื้อให้หมดเลยนะครับซื้อให้หมดเลยนะครับซื้อหมดเลยนะตั้งแต่ตรงล้อนี้ถึงยาวตรงนี้เลยนะครับตรงนี้ อ๋อเราก็ซื้อเป็นนะเนี่ย เรื่อยๆนะซื้อเรื่อยๆเลยนะครับ เรามาดูการจูนนะอันแรกก็คือ การจูนก็คืออันแรก 3.45 ครับอันที่2คือ 2.66 เอ้ย 2.60 นะครับอันที่3คือ 1.55 นะครับอันที่4คือ 1.00 นะครับ อันที่5นะครับ 0.65 ครับอันที่6ครับ 0.746 นะครับ อันที่7ก็คือ 0.39 นะครับอันที่8นะครับก็ 0.35 นะครับ ต่อไปผมก็จะไปวิ่งนะแต่ผมขออนุญาตปิดไมค์นะครับขออนุญาตปิดไมค์ เพราะ ไม่ดิเดี๋ยวผมต้องไปปิดเสียงนี้ก่อน นั่นแหละครับเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวผม ปิดไมค์นะเพราะว่ามันจะไม่ได้ยินเสียงถ้าผมพูดไปในเกมนะ ตอนนี้มันก็จะไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับตอนนี้แต่ตอนนี้ได้ยินเป็นสูตรวิ่ง500ครับทุกคนก็รอดูเอาแล้วกันนะครับ เป็นสูตรวิ่ง500นะครับอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ TTR วิ่ง500ครับ แรงไหมครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดว่าไมค์มันไม่มีเสียงแล้วมันเป็นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับวิ่ง500ครับ ก็สเต็ปตามที่ชมกันเลยนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถ้าใครอยากให้ผมทำแลมโบนะครับแลมโบวิ่ง500เหมือนกัน กด1นะครับแค่ใครอยากให้ทำใครอยากให้ผมทำ อะไรนะ ไออันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ใครอยากให้ทำ อันเนี้ยนะครับ อันนี้นะครับไอรถคันนี้ใน Free Fire เขาเรียกว่า อะไรไม่รู้จะไม่ได้แล้วนะครับคันนี้กด2นะครับ กด2นะครับ กด2นะ ใครอยากให้ทำ Ferrari กด1นะครับ Ferrari คันที่ ใครอยากให้ทำ Ferrari ครับ คันที่103ก็บอกได้เลยนะครับ นี่นะครับ ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องดูไลมอนเดอะบูวี่ด้วยนะครับ ขอให้คลิปนี้ถึง1,000 sub เร็วๆนะครับ